ชัชชาติขอโทษหลังแสนดีโพสต์ถึงการเมือง ลั่นได้บทเรียนทั้งพ่อทั้งลูก ไม่ปกป้องลูก ชัชชาติขอโทษหลังแสนดีโพสต์ถึงการเมือง โดนทัวร์ลง ลั่นแสดงความคิดเห็นได้ แต่ต้องไม่พูดถึงคนอื่นในทางไม่ดี จากกรณีที่นายแสนปิติ สิทธิพันธุ์ หรือแสนดี ลูกชายของนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ได้ออกมาเขียนวิจารณ์เดือดถึงพรรคก้าวไกล ก่อนที่ต่อมาแสนดีได้โพสต์ขอโทษ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ได้มีการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับชัชชาติ ผู้ว่ากรุงเทพ ถึงประเด็นที่ลูกชายออกมาโพสต์ผ่านทาง ไอ จี Story ที่พูดถึงพรรคก้าวไกล จนกลายเป็นประเด็นว่าใช้คำที่รุนแรง ซึ่งนายชัชชาติได้เปิดเผยว่า เห็นโพสต์ลูกตอนเย็นๆเมื่อวานนี้ มีคนส่งมา แสนดีโพสต์แรง ผมก็ไปคุยกับเขาบอกแสนดีว่าใจเย็นๆ อย่าไปโพสต์เรื่องการเมืองเลย ยังไงพ่อก็สนับสนุนอยู่นะ ผมไม่อยากให้อ้างว่ายังเด็ก เพราะอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว ผมก็ไม่เห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขาพูด มองว่าสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ แต่ว่าอยากให้เขาโพสต์เชิงสร้างสรรค์มากกว่า หรือไม่ใช้คำที่รุนแรง เพราะบางคำที่เขาใช้อาจจะแรงเกินไปต่อไปจะคุยกับเขาให้มากขึ้น ที่ผ่านมาอาจไม่ได้คุยกันมากในช่วงนี้ นายชัชชาติยังระบุอีกว่า ส่วนที่เขาออกมาโพสต์ขอโทษ เขาก็โพสต์เอง เราไม่ได้บอกให้โพสต์ บอกแค่ว่าว่าทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบ เมื่อเช้าก็นั่งรอเจอเขา ไม่ได้ออกไปวิ่ง ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญทั้งพ่อทั้งลูก เขาบอกว่าเสียใจในสิ่งที่โพสต์ไป เราค่อยๆคุยกัน ทุกอย่างเป็นบทเรียน ความเห็นแสดงได้ แต่อย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่น คำบางทีมันแรงไปหน่อยเมื่อถามว่าเมื่อคืนแสนดีนอนหลับไหม นายชัชชาติกล่าวว่าเมื่อคืนผมก็เข้าไปดู เขาก็นอนหลับ นอนกอดโทรศัพท์ คงฟังคอมเมนต์จนมึน ยังดีเขาอ่านไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนนี้ได้บทเรียนทั้งพ่อทั้งลูก ตนเองก็มีส่วนที่ผิดที่ไม่คุยกับเขาให้ชัดเจน ต้องขอโทษในจุดนี้ ตนบกพร่องไป